วันนี้เราอยู่ที่เขาใหญ่ส่วนตำบลโป่งตาลองนะครับ พามาชมที่ดินอีกหนึ่งแปลง เป็นที่ดินที่ทำเลดีวิวสวยนะครับ ตัวที่ดินเอกสารสิทธิ์เขาเป็นโฉนดครุฑแดงเนื้อที่ 8 ไร่ ตั้งอยู่ที่ตำบลโป่งตาลองอำเภอปากช่องนครราชสีมานะครับ เป็นที่ดินไซส์กำลังพอเหมาะในการสร้างบ้านพักตากอากาศในการทำพูลวิลล่าทำโรงแรมนะครับ ที่ดินแปลงนี้ต้องบอกว่าวิวสวยมากนะครับ เห็นวิวเขาใหญ่เต็มใบเลยนะครับ วิวประมาณ 180 องศา เห็นวิวเขาใหญ่ชัดเจน อยู่ในทำเลที่ถือว่าดีนะครับ เขาอยู่ไม่ไกลจากถนนเส้นทองอุไร ระยะจากแปลงถึงถนนเส้นทองอุไรก็อยู่ประมาณสัก 700 เมตรนะครับ ด้านหน้าติดถนนลาดยาง ไฟฟ้า 3 เฟสพร้อม ตัวที่ดินหน้ากว้างประมาณสัก 90 เมตรนะครับ ระยะความลึกก็อยู่ประมาณสัก 135 ถึง 140 เมตร เป็นอีกแปลงหนึ่งที่เหมาะมากนะครับในการสร้างบ้านพักตากอากาศ ทำเลถือว่าดีนะครับ อยู่ห่างจากถนนเส้น 3052 ประมาณสัก 3 กิโล ห่างเคนซิงตันประมาณ 4 กิโล แล้วก็ Toscana ประมาณ 5 กิโลนะครับ คุณผู้ชมท่านใดสนใจอยากเข้าชมแปลงอยากเข้าชมพื้นที่นะครับ ลองติดต่อทีมงานเข้ามาได้ที่เบอร์ท้ายคลิปนะครับ ในเรื่องของราคาที่ดินแปลงนี้เปิดเสนอขายไร่ละ 3.5 ล้านนะครับ ก็ลองเข้าชมแปลงเข้าชมพื้นที่นะครับ เรื่องราคายังคุยยังต่อรองกันได้อยู่ แปลงนี้ระดับความสูงจากระดับน้ำทะเลประมาณ 401 เมตรนะครับ เรามีที่ดินสวยๆอีกหลายแปลงที่เตรียมนำเสนอนะครับ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งไว้รอนะครับ EP นี้ขออนุญาตจบเพียงเท่านี้ไว้ค่อยเจอกัน EP หน้าขอบคุณครับ สวัสดีครับ